ขอเสนอเรื่อง เฮ้ยสอนไม่ใช่เรื่อง สอนนม แล้วก็ นม รถเข็นเบบีแล้วก็คอกเด็กไปรับชมกันเลย ผมจะเอาเด็กสองคนนี้มาครับ ให้เป็นน้องเบบีเลย ปะเดี๋ยวไปพากันครับขึ้นมาเร็วๆสิสองตัวนี้ อึดอัดอย่างกระเต่า ระวังด้วยครับโอ๊ย เจ็บสุดๆเลย โอ๊ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย เสียงแหบไปหมดเฮ้ยไม่ใช่ ปากเสียง มาครับ มา ไปบ้านเลยผมเอง โอ๊ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย เฮ้ย โอ๊ย ชนนู้นนี่นั่นไปหมดแล้ว โอ๊ยอยู่บ้านคุณลุงโจเซฟเลยเนี่ย ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เสียง <coughs> โอ๊ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีโอ๊ย รถแย่ไปหมด มาเดี๋ยวผมสอนให้ มาเร็วๆแจกดีๆก็ได้ ไม่ได้อยู่ที่นี่นะโอ้ยเราจะเข้าบ้านได้ยังไงเนี่ย เอาอะไรมาขวางทางหมดเดี๋ยวเก็บให้ เอาแล้วแม่ มะม่วงมาแล้วแม่หายไปไหน อ๋อแม่อยู่นี่เอง ขออยู่ตรงนี้หน่อยครับ มาเร็วๆสิแม่มะม่วงเฮ้ย เป็นบีหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็คือของของผมเอง <laughs> ผมมาเริ่มได้ ขอเอาเด็กคนนี้ดีกว่ามะม่วงนะ มะม่วง อยากกินมะม่วงพอดีเลย ตรงนี้นะก็กดเบบี้โบท นี่ขอให้แม่แม่กินด้วย นี่แม่แม่กินด้วย <coughs> แม่แม่ทำไมไม่กิน อร่อยไหมแม่แม่อร่อย อะไรก็ได้ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่นอวตารดูแล้ว นี่มะม่วงหยุดกินแล้วเดี๋ยวให้กินนมบูดเลยมะม่วงนี่ แล้วก็ต่อไปรถเข็น ทำกันทีละคนครับ รถเข็นเบบี กดตรงโชว์อันแรกเลย แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก่อน แล้วก็อีกคนเมเม่เฮ้ยเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ชื่อว่า ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ๋อมะม่วง เดี๋ยวคราวหน้าจะใช้แท็บเล็ตแล้ว อ่ะกดตรงนี้เลยนะมะม่วงอ้าวไม่ใช่ วิวแชร์เอามาทำไม เอ้ย มะม่วงกับเมแม่ใครเด็กกว่ากัน เมื่อไหร่เจ้าเมแม่มันจะขึ้นมาสักเทเนี่ยฮะน่าเบื่อจริงๆโอ้ย แม่แม่จอมนี่เลยเดี๋ยวต่อยให้ วิวแชร์นี่ก็ของผม เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ นี่มันจักรยานของผมนี่นะ เย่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  เฮ้ยแม่แม่นี่มันไม่ใช่ของแกนะ จักรยานของน้องที่เล่นสไลเดอร์คนนั้นน่ะ โอ้ย แม่แม่เอามาทำไม ผม เอ้ย ผมขอ แล้วเค้กอะ อยากดูเค้กไหมแต่เค้กหายไปแล้ว เอา หายไปไหนเนี่ย เด อุ้งแงอุ้งแงโอ้ยรำคาญหมดแล้วอุ้งแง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 โอ้ยรำคาญหมดแล้วโอ้ยอุ้งแง โอ้ย บายบาย เฮ้ยไม่ต้องตามมาจะหนีออกจากบ้านแล้วอ้าย นี่ไม่ได้หรอกอะหนูตามมา เอาแล้วไอ้ตัวผู้หญิงนั่นหายไปไหนเนี่ย นี่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้มาทำมือบ้าบออยู่ได้ ผู้หญิงคนนี้ ตู้ นี่แน่บินเลยทะลุหลังคา น้องคนนี้เขาอายุแค่ กี่ขวบแล้ววะเฮ้ย กี่ขวบแล้วเนี่ย เฮ้ยแก แล้วคนนี้น่าจะ อายุเท่า แม่แม่ละมั้ง ตัวสูงกันแม่แม่ อ่ะ เบบีสองตัวฉันจะให้น้อง สองคนมา นี่ได้เวลาทำ ได้เวลาทำ คอกเบบีแล้ว ก็ตรงนี้นะ ไม่เอาไก่ทีวี นี่แหละ <laughs> นี่ก็ด้วยเอาหายไปไหนกันหมด ใครก็ได้จะมานอนเลย ดูนี่นะ เอาลองนอนแทนนี่ไง ฮะ จะให้ผู้หญิงนี่มันไม่ผู้หญิงแน่เลยเดี๋ยวดื้อมันหมูเด้ง เดี๋ยวก็เถอะ เอา โอ้ยเด็กผู้หญิงนี่ ไม่เป็นไรฉันทำได้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยให้มันนอนไปเลย อุ้งหยาอุ้งหยา เอ้ย พูดดังอยู่ได้เด็กผู้หญิงบ้าเลย กระเทิบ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 เราจะทำท่าอะไรดีนะ ไม่ได้ไม่ได้ อุ้งหยาอุ้งหยาเฮ้ย แหกปากไป แล้วก็ เดี๋ยวก็เจอดีแน่ ไม่บอกหรอกว่าฉันจะทำอะไร กลัวก็ ทำท่าอะไรดีนะ เต้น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 ตัวเลยเต้นตัวเลยบูบูบุย เต้นเหมือนบูบอยบอยเลยเอา เมเม่หายไปไหน ขอเขากันนะ แม่อายุแค่ แม่เป็นเอ้าเมื่อกี้เอ้าโทรศัพท์ไม่ชัดไง แม่มาเดี๋ยวนี้ แม่ตามซน <laughs> ขอโทษ เอาแล้วเราจะเปลี่ยนทำไม เอ้า ความจริงแล้วจะเอาที่นอนมาเฉยๆแค่ให้เมเม่ให้มันนอน แม่นอนนะอีเมเม่ ทำไมไม่นอนฮะ เฮ้ยนอนหลับยาก จงสลีปจงสลีป อุ้งงาอุ้งงา ผมขอนอนก่อนนะครับบ๊ายบุย BUS สนุกกันไหม อุ้งงาอุ้งงาหิวนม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  ฟิว ฟิว นอนหลับฝันดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า